หรือถ้าไข่ต้มอย่างเดียวอาจจะไม่อิ่มนะคะ การทานคู่กับขนมปังโฮลวีตค่ะ ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ เพราะขนมปังโฮลวีตเป็นแป้งที่มีคุณภาพค่ะ คือเป็นแป้งที่มีกากนะคะ มีธัญพืชทั้งหลายนะคะ โดยอาจนำขนมปังโฮลวีตนะคะ มาทำเป็นแซนด์วิชค่ะ เพิ่มไข่เพิ่มผักอีกสักหน่อยนะคะ ก็ยิ่งทำให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้นค่ะทานกับนมอีกหนึ่งแก้วก็ยิ่งดีค่ะ เพราะนมมีโปรตีนค่ะ และมีกรดอะมิโนที่ช่วยกระตุ้นสมองค่ะ ถ้าผู้ใหญ่บางท่านแพ้นมวัวนะคะ ทานแล้วกลัวท้องเสีย ก็สามารถทานโยเกิร์ตแทนได้นะคะ เพราะโยเกิร์ตคือนมที่ย่อยแล้วค่ะ และไม่ทำให้ท้องเสีย ถือว่าเป็นอาหารชูกำลังค่ะ สรุปเมนูไข่กับขนมปังนะคะ ก็ดีค่ะ ข้อ1นะคะ ไข่เป็นโปรตีนคุณภาพสูงค่ะ ช่วยเพิ่มพลังงานและกระตุ้นสมองค่ะ 2 ขนมปังโฮลวีตมีไฟเบอร์สูงค่ะ ทำให้อิ่มนานและช่วยควบคุมน้ำหนัก 3 พริกไทยนะคะ และซีอิ๊วขาวช่วยเพิ่มรสชาติค่ะ และกระตุ้นระบบเผาผลาญค่ะ ข้อควรระวังนะคะ หลีกเลี่ยงไข่ดาวที่ใช้น้ำมันเยอะนะคะ ควรเลือกไข่ดาวน้ำหรือไข่ต้มแทน เลือกขนมปังโฮลวีตแทนขนมปังขาวค่ะ เพราะลดปริมาณน้ำตาลแฝง